กรรมฐานเราเนี่ยนะ นี่จะมาว่าพูดว่าเราหยาบโลนนะเราพูดตามหลักความจริง เนี่ยที่เห็นด้วยกันค้านกันได้ยังไง <coughs> พระปฏิบัติท่านก็มีความเชี่ยวชาญทางความรู้เกี่ยวกับสิ่งภายนอกเหมือนกัน องค์หนึ่งอยู่ถ้ำนั้นองค์หนึ่งอยู่ถ้ำนี้ฮะ นัดกันว่าวันนั้นวันนี้ค่อยลงมาว่า <coughs> องค์นี้ก็ไปอยู่ทางทางโน้น องค์หนึ่งก็อยู่ทางโน้นถ้ำนะ อยู่ในสามคืนองค์นั้นเพ่นมาเลย อ่า แล้วมาไงก็นัดกันว่าจะอยู่เท่านั้นคืนเท่านี้คืนโว้ยมันอยู่ไม่ได้วะ มันเป็นอะไรเปรตผีผู้หญิงมากวนวะ ว่าเนี่ยพูดตามคือผู้หญิงคนนั้นมันตกต้นไม้ แล้วเป็นหญิงอะไรเขาเรียกหญิงท้องกลมอะไรมีครรภ์อยู่นั่นน่ะ มันไปขึ้นเอาผลไม้อะไรอยู่นั่นมาตกมาตาย แถวหน้าถ้ำเราไม่รู้แต่พระหาอุบายสอบถาม เพราะถ้าท่านเจอเรื่องนี้แหละ ท่านเลยหาอุบายสอบถามประชาชนเขาก็ทราบ เขาเขาก็เล่าให้ฟังถึงรู้ คือผู้หญิงคนนั้นตายแล้วมันมาเป็นเปรตเฝ้าอยู่ที่นั่นน่ะ อยู่ที่ถ้ำนั่นน่ะอ่า เออมันตายตายทั้งกลมด้วยนี่นะ นี่พระองค์นั้นไปภาวนา <coughs> มุ่งหาพระธรรมผู้หญิงคนนั้นมันเอาเท้ามันเกาะเพดานถ้ำย่อน ตัวลงมาเอานมมา เปิดเขาตรงนี้ท่านท่านผลักเท่าไรมันก็ไม่ถอยทำไมก็ไม่ถอย แผ่เมตตาอะไรมันไม่ยอมรับทั้งนั้น มันมากอดมากุมท่านน่ะลง ทนอยู่ได้สามคืนพอหลับตาเข้าไปปั๊บพอจิตเรื่องมาปั๊บเอาแล้วมาแล้วถ้าอยู่ธรรมดานี่ก็ไม่เป็นไร อืม ก็ภาวนา พอจิตจ่อเข้าปั๊บเนี่ยมันก็เหตุการณ์มันก็มาพร้อมกัน ทำยังไงมันก็กวนทั้งคืน ให้อยู่ไม่ได้ทนอยู่ได้สามคืนนั่นก็เพ่นเลย ไปไปก็ไปหาองค์นู่นน่ะ แล้วอ้าวทำไมนัดกันมาโน้นวันนี้กันมาแล้วมาได้ไงโอ้ยมันอยู่ไม่ได้วะมันเป็นอะไรวะ มันเลยเล่าให้ฟังตามเรื่องอ้าวถ้างั้นผมไปทดลองดูวัว มาสิ ว่านี่แหละเห็นไหมพยาน <coughs> เอางั้นผมไปทดลองดูเออไปลองดูที่ว่าไป องค์นี้ได้สองคืน <laughs> ได้สองคืนนะเห็นมาเป็นยังไงโอ้ยพูดอย่าให้พูดเลยมันเหมือนกันเลยเท่านั้นแหละแบบเดียวกันเลยบอกบุญไม่รับว่า นั่นเลยเห็นไหมล่ะว่า นั่นแหละความจริงเจอแล้วเหมือนกันแล้วมันข้างกันได้ยังไง ยอมรับเลยทันที ทีแรกก็อาถรรพ์นะพี่ฮะผมไปดูว่า ไปลองดูที่หน้าว่า ผมไปลองดูเป็นยังไงวะไอ้องค์นี้ได้สองคืน <laughs> องค์นั่นได้สามคืน เวลามาสืบถามเขาดูเป็นผู้หญิงตายทั้งกลมมันขึ้นไปเอาผลไม้อะไรแล้วมันตกลงมานะมันตาย มาเป็นเปรตเป็นผีท่านหาอุบายถามนะไม่ได้ถามโกงๆนะ ถ้าเขาก็เล่าให้ฟังธรรมดาธรรมดา ท่านก็ทราบต้นเหตุอ๋อเป็นอย่างนั้นนะเขาไม่ทราบนะว่าท่านรู้ท่านเห็นอะไรท่านไม่ได้บอก อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านเคยหาอุบายสอนประชาชน ญาติมิตรเขาตายไป เป็นเปรตเป็นอะไรอย่างนี้นั่นเห็นไหมล่ะ หาอุบายสอน เรื่องการทำบุญให้ทานอุทิศถึงเปรตถึงผีแล้วแถวบ้านนี่ไม่มีเหลือ คนล้มคนตาย เนี่ยมันอาจเป็นเปรตเป็นผีเลยนะว่า หาอุบายสอนท่านไม่บอกโกงๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ คือพวกปรัตตุปชีวีเปรตเนี่ย คือเปรตมียี่สิบสามจำพวกนะ <coughs> จำพวกที่หนัก หนักมากคือจำพวกที่ผ่านจากนรกหลุมสุดท้ายขึ้นมา แล้วก็มาเป็นเปรตเนี่ยเปรตนี่เป็นประเภทที่หนักมากแต่เบากว่านรกหลุมสุดท้ายนะนรกหลุมสุดท้ายก็ว่าเบาแล้วแต่ว่ามาเป็นเปรตสิบสามจำพวกเปรตจำพวกแรกนี่หนักกว่าเพื่อนเห็นไหมล่ะเป็นสิบสามจำพวก นี่จำพวกที่เป็นปรัตตุปชีวีเปรตนี่ เป็นจำพวกที่จะรับทายทานของ ญาติมิตรทั้งหลายได้ที่อย่างเราทำบุญให้ทานอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล้มผู้ตาย ก็คือประเภทนี้ได้รับ นอกจากนั้นไม่ได้รับท่านบอกได้อย่างชัดเจนในธรรม นี่เราทำบุญเจ้าที่ว่าเลิศเลิศอย่างนี้ให้มันเห็นด้วยใจเจ้าของสิ เราไม่ต้องไปหาใครมาเป็นสักขีพยานนะก็อย่างที่ว่าพระสององค์มันเห็นไหมล่ะ อืม เขามาเล่ากันฟังแล้วไหนผมไปทดลองดูเป็นยังไงว่า ไปได้เพียงสองคืนไปยังไงมาจะโอ้ยทนไม่ไหวเลยนั่นเห็นไหมล่ะนั่นอย่างนั้นแล้ว ค้านก็ได้ยังไง มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าลงเป็นอย่างเดียวกันแล้วมันจะไปถามกันอะไร อันนี้ภาคปฏิบัตินี่เป็นภาคที่แน่นอนแม่นยำมากนะ อืม เขาไปเจอตรงไหนอ๋อทันทีเลย แล้วไม่ต้องหาใครมาเป็นพยานนะ อ่าพอเจอก็ไปอ๋อเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะนั้นจะว่าพระพุทธเจ้าจะปฏิพานไปแล้วก็ตามยังทรงพระชนอยู่ก็ตามสิ่งเหล่านี้จะไม่ลบล้าง ความจริงของตัวไปได้แล้ว มียังไงมีอย่างนั้นเจอยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นตามเดิมพระเจ้านิพพานไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็มีอย่างนี้เจออย่างนี้นั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ คนไม่มีวาสนา แล้ว ถึงอยู่ในแดนพุทธศาสนาก็ไม่ยอมรับนะ มันหักหนาหักแน่นอยู่นั่นนะ อืม มันเป็นอยู่ในใจ แต่เรื่องความกลัวตายนี่มัน มันทำให้ลืมศาสนาได้เหมือนกันนะ ความกลัวตายนะ อันนี้บ้านเขาเรียกบ้าน แร่บ้านเลออะไรนี่ เราก็เคยไปอยู่ที่นั่นไปพักภาวนาบึงใหญ่ บึงนี้มีจระเข้ใหญ่ตัวหนึ่ง ประจำอยู่ในบึงนั้น ถ้าถึง หน้าน้ำจริงๆแล้วเนี่ยน้ำอูนนี่แหละ เวลาน้ำมันล้นฝั่งมันมากๆเนี่ยจระเข้นี้มันก็ออกจากบึงลงไป ลงไป น้ำอุ่นนี่ไปเที่ยวพอจวนจะ สิ้นน้ำมันลดลงไปแล้วมันก็ปีนขึ้นมามามาอยู่ในบึงเพราะ ลำน้ำอูนกับบึงเนี่ยห่างกันนู้นจะประมาณสัก อ๋อเพียงสองเส้นเท่านั้นนะมั้ง บึงใหญ่มันอยู่ทางด้านนี้แม่น้ำอูนมันผ่านไปนี่ จระเข้ตัวนี้มันอยู่นี่มันเคยเข้าเคยออกไปมาอยู่ตลอดมันรู้ทิศทางดี ถึงหน้า หน้าฝนนี่มันก็ลงเที่ยวไปตามลำบึงลำ น้ำอูนไปเรื่อยไปที่ไหนมันก็ไปพอจวนน้ำจะลดลงลดลงจะสิ้น ฤดูฝนแล้วมันก็มานี่แล้วมันก็ขึ้นเข้าบึงเนี่ย ทีนี้ก็ พอดีบึงนั่นเขาเขาบอกว่ามันแรงมาก บึงนั่นนะ มันแรงจริงๆใครไปทำอะไรก็ไม่ได้วะ ภาษาทางเราเรียกว่ามันเข็ดมันขวางมากอันนี้เขาเรียกว่ามันแรงมาก มันจะแสดงให้เห็นแปลกๆต่างๆว่า ในวันนั้นก็นี่แหละอีตาสมสกสนี่แหละ ไปภาวนาอยู่นั่นอีตาสกสเนี่ย เข้าใจไหมสกสพวกนี้หรือจะให้แปลให้ฟังอีกเหรออย่าให้แปลเลย อีตาสกสเนี่ยแล้วไปอยู่ที่นั่น อืม เขาบอกว่าโอ้อยู่ที่นี่มันแรงนะเขาบอกมันจะแรงอะไรวะมันสู้ทำได้เหรอเบื่อดิดังนั้นเนี่ยนี่แหละความโม้ความคุยเนี่ยมันเป็นกิเลสนะ กิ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 เลสกับธรรมกับฟัดกันแล้วเจ้ พอไปให้เขาทำทางโยกรมให้ ทำร้านอยู่สูงเออดูมัน จะขนาดนี้นะมั้งเราก็ไปเห็นไอ้ร้านบ้านั่นนะ ไอ้ร้านท่านสมอยู่แล้วท่านสกสอยู่นะ เออพอเราไปพักที่หลังนี่นะ ทำร้านไว้นี่คือ เดินจงกรมแถวนี้ไม่ได้น้ำมันเต็มมันนี่ต้องไปเดินเดิน บนฝั่งนู้นนะให้เขาทำทางจงกรมให้ฝั่งนั้น เนี่ยมันแปลกไว้ล่ะ กำลังคนทำทางจงกรมอยู่มากๆกันนะ ชาวบ้านเขาไปทำทางจงกรมให้เรียบร้อย อยู่ๆก็ หมา ไล่หมูป่ามา อืม เนี่ยมันเห็นทั้งบ้านมันจะปฏิเสธกันได้ยังไงล่ะอ่าล่ำลือกันทั้งบ้านโอ้ยผีบึงเขาเรียกบึงละโฮงกุดละโฮงกุดละโฮง เขาว่าบึงนี่แรงแท้ๆเห็นชัดเจนมันนี่นะวะก็เห็นกันทั้งบ้านเขาไปทำนี่ อยู่ๆก็หมาที่ไปทำงานกับเขานั่นแหละ มันไปกับเจ้าของเขามันไปมันก็ไล่หมูใหญ่มาซะเลยโอ้ยหมูทอกโทนใหญ่โต วิ่งมามันก็เห่าว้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 ามันไล่กันหมาสองตัวสามตัวหมูตัวนั้นก็วิ่งมาเลย บึ่งเข้ามาหาคนนี่หน้าเนี่ย อ่าหมาก็ตามไล่มาเลยพอมาถึงที่นี่มาถึงคนนี้วิ่งเข้ากอไผ่ห่างๆไปหมาวิ่งตามกันมาเนี่ยวิ่งเข้าไปกอไผ่ห่างๆนี่หายเงียบเลย หมูตัวนั้น ไม่ทราบไปไหน ทีแรกก็เห็นเป็นหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละวิ่งมาคนก็แตกคือแล้วมันหมาไล่มันมานี่นะมันก็วิ่งมาวิ่งมา พอมาถึงนี่ไปนี่เข้ากอไผ่ห่างๆนะ หายเงียบไปเลยต่างคนก็ต่างงงงานอันตู้แล้วมันไปไหนไปไหนมันก็ไม่ทราบมันไปไหนใครก็ดูกันอยู่นี่ว่าเอ๊ะมันไปยังไงนะไอ้หมาก็เลยโลเล มาถึงที่นั่นนะ หมาก็เลยโลเลหมูไปแล้วไม่ทราบไปเลยถ้าวันนี้แต่ว่ามันเตรียมท่าสู้เราแต่หัวปีนักนาผมว่านะ